ชาวราศีกุมภ์นะคะ ดวงครึ่งปีหลังปี หกสี่ ค่ะ คุณมีดวงที่จะได้สิ่งนี้ และจากนี้ไปคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอยู่หนึ่งสิ่งค่ะ คุณฟังแล้วสามารถนำไปปรับใช้กับคุณ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆก็เช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ ถ้าหากฟังจบแล้วชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจอีกหนึ่งดวงให้กับคนแชร์ข่าว พารวยด้วยค่ะ และที่สำคัญการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ดูเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ อย่าดูเพื่อเดินตามดวง และนี่เป็นดวงรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ค่ะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ และคลิปนี้ค่ะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเกิดนะคะ หากมีเสียงดังแทรกเข้ามาบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ ค่ะชาวราศีกุมภ์คะมาฟังกันเลยนะคะว่าดวงของคุณครึ่งปีหลังจากนี้ไป ดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีกุมภ์คะจากนี้ไป วาจาโดดเด่นนะคะ เจรจาดีมีเสน่ห์ คุณจะมีเมตตามหานิยมในตัว คนรักคนเมตตานะคะ ขอเพียงแค่ว่าสิ่งที่คุณจะพูด สิ่งที่คุณจะเจรจาทุกเรื่องนะคะ จากนี้ไปนั้น คือความจริง พูดด้วยความจริงใจไม่มีความในแอบแฝง หากจะพูดโน้มน้าวในงานในธุรกิจของคุณนะคะ โอเวอร์ได้ค่ะแต่ควรอย่าให้เกินความเป็นจริงมากจนเกินไปนักนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็เข้าใจแล้วค่ะว่าการที่เราทำงานเรื่องที่เราจะพูดเรื่องที่เราจะเจรจานั้นนะคะ พูดตรงเป๊ะเกินไปก็ขาดความอยากซื้อ หรือว่าขาดความคนนั้นไม่ค่อยอยากจะสนใจใช่ไหมคะ หรือหากไม่ใส่ไข่นิดๆหน่อยๆ คนก็จะไม่ฟังนั่นเองค่ะ เป็นอันว่าการที่คุณจะเจรจา การที่คุณจะคุยเรื่องงานของคุณขอให้อยู่ในขอบเขตก็แล้วกันนะคะ ใส่ไข่ก็ขอให้หอมปากหอมคอ แต่หากอยากจะแนะนำนะคะ หากคุณไม่โกหก หากคุณใช้คำพูด หากคุณใช้คำพูดเป็นนะคะ คนจะเชื่อถือ คนจะเชื่อถือคุณนะ ให้คุณใช้หลักการใช้วาทศิลป์ที่คุณมีจะดีต่อตัวคุณเองไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะ พูดจริง คนจะนิยมชมชอบ ให้นำสิ่งที่คุณรู้ในวันนี้นะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะ ลองไปปรับใช้ดู โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด เกี่ยวกับการเจรจาต่างๆนะคะ หรือหากคุณจะไปพูดคุยเจรจาขอความช่วยเหลืออะไรก็ตาม นับจากนี้ไปให้คุณนั้นคิดออกเอ่อคิดคำพูดไปค่ะ แต่งคำพูดไป แล้วก็คิดดูนะคะว่าพูดไปแล้วจะพูดยังไงคนจะเชื่อและคนจะทำตามนะคะ จากนี้ไปยิ่งพูดยิ่งได้สิ่ง ดีๆค่ะหากคุณนั้นจริงใจคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาจากนี้ไปอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาต่างๆทุกอย่างนะคะใครเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นคนกลางอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่คุณมีหนึ่งสิ่งที่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังให้มากๆจากนี้ไปไม่ว่าคุณจะพิมพ์อะไรก็ตามลงสื่อต่างๆโลกโซเชียลออนไลน์นะคะแม้แต่ตัวคุณเองจะพูดเองโดยตรงก็ตาม จากนี้ไปนะคะหากคุณไม่พอใจใครหรือว่าอยากจะสอนใครอยากจะบอกใครหากอารมณ์ตอนนั้นคุณโกรธคุณโมโหให้คุณพึงระมัดระวังคำพูดให้คิดก่อนพูดนะคะให้ดึงให้ดึงสติให้มีสติในการใช้คำพูดให้มากๆไม่เช่นนั้นแล้วนะคะหากพูดไม่คิดงานเข้าคุณทันทีค่ะปัญหาความวุ่นวายจะตามมาในทันทีเรียกได้ว่าทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะทันตาเห็นเลยแหละจะเป็นผลเสียต่อคุณในทันทีเลยนะคะให้คุณใช้เหตุผลในการพูดคุยค่ะจากนี้ไปชาวราศีกุมการงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาหรือว่าขึ้นอยู่กับงานที่คุณทำแต่จากนี้ไปการงานของคุณนั้นเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆจะมีสิ่งดีๆเข้ามาถึงได้บอกว่าให้คุณพูดจาด้วยเหตุด้วยผลบ่อยครั้งนะคะที่จะมีเรื่องที่ทำให้คุณนั้นไม่พอใจหรือว่าขัด หูขัดตาขัดใจคุณบ้างแต่หากคุณพูดดีมีวิธีพูดคุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในทันทีเช่นเดียวกันนะคะจากนี้ไปค่ะชาวราศีกุมภ์คุณจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆมีงานที่สองที่สามเพิ่มเข้ามาอีกต่างหากนะคะเพราะดวงฟ้องบอกว่าคุณจะมีงานเพิ่มเข้ามาจากนี้ไปบางท่านอาจจะเป็นงานพิเศษนะคะ ดวงการงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างและมีดวงที่จะได้ย้ายงานหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยนะคะชาวราศีกุมจากนี้ไปบางท่านทำงานที่เดิมแต่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่เพิ่มมากขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นเปลี่ยนตึกเปลี่ยนแผนกย้ายแผนกย้ายโต๊ะสมมุตินะคะบางท่านก็ย้ายไปอยู่บริษัทอื่นบางท่านก็อยู่ที่เดิมแต่จะมีโอกาสได้ทำงานชิ้นใหม่ๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณนั้นไม่คุ้นเคยไม่เคยทำมาก่อนนั่นเองค่ะจากนี้ไปชาวราศีกุมเตรียมตัวเผชิญกับสิ่งใหม่ๆอย่างแน่นอนนะคุณจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนค่ะบางท่านก็เปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานไปเลยก็มีในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านก็ค้นพบตัวเองหรือว่าตกลงที่จะทำอยากทำอาชีพอิสระไม่อยากมีนายจ้างละ คุณจะมีโอกาสได้ทำสิ่งที่คุณชอบบางท่านย้ายที่อยู่อาศัยย้ายตามงานก็มีหรือไม่ก็มีเหตุให้ออกจากงานนะคะ กลับไปตั้งหลักที่บ้านเกิดหรือย้ายไปอยู่ถิ่นฐานอื่นเลยก็มีเช่นเดียวกันบางท่านถึงขั้นที่ว่ามีดวงได้เดินทางย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศก็มีนะคะหากในช่วงนี้หากคุณอยากจะเปลี่ยนงานคุณสามารถเปลี่ยนได้นะคะแต่ว่าที่ทำงานใหม่นั้นจะต้องทำหนังสือสัญญาตกลงรับคุณเข้าทำงานก่อน แล้วเท่านั้นนะคะ คุณค่อยลาออกไป ห้ามออกไปเพราะอารมณ์ที่เบื่องาน เบื่อหัวหน้างาน เบื่อเจ้านาย เบื่อเพื่อนร่วมงาน สิ่งเหล่านี้ห้ามคุณทำโดยเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้มีงานทำให้คุณนั้นกอดงานเอาไว้แน่นๆ ทนไปก่อนค่ะ จะเบื่อยังไงก็ต้องทนไปก่อน จะเหม็นหน้ากันยังไงก็ต้องทนมองไปก่อนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้หากไม่มีงานใหม่รองรับ อย่าลอยแพตัวเองโดยเด็ดขาด เพราะว่าค่าใช้จ่ายของคุณนี่ก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ จากนี้ไปหากต้องการงานพิเศษหรือว่าต้องการงานทำ บางท่านต้องการงานพิเศษใช่ไหมคะ บางท่านตกงานรองาน แต่ว่าต้องการงานทำ หากคุณเก่งโลกโซเชียลนะคะ อยากให้คุณมองดูจุดเด่นของตัวเองค่ะว่าคุณเก่งด้านใด และให้คุณลองศึกษาให้ดีๆ แล้วตั้งเป้าหมายและลงมือทำนะคะ เพราะว่าดวงชาวราศีกุมภ์ ดวงของคุณบอกว่าหากคุณทำงานผ่านโลกโซเชียลผ่านโลกออนไลน์จากนี้ไป คุณจะมีโอกาสโด่งดังจากสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะ และคุณนั้นจะประสบความสำเร็จ แต่จะต้องเป็นเรื่องที่ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ และที่สำคัญกว่าจะสำเร็จก็ไม่ง่าย ให้คุณใช้ความอดทนให้มากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ลองดูนะคะ เพราะว่าดวงมันฟ้องว่าทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงนี้คนจะมีคนช่วยเหลือชี้แนะมีเป็น จะมีคนคอยผลักดัน มีที่ปรึกษา มีคนข้างกายนั่นเองนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวตัวคุณเองต้องกล้าที่จะทำ อย่าท้อแท้โดยเด็ดขาด เน้นย้ำนะคะ จะมีคนคอยผลักดันช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เขาจะช่วยคุณ เขาจะประคับประคองคุณ หากคุณติดขัดเรื่องนี้จะมีคนนี้เข้ามา หากคุณติดขัดเรื่องนั้นก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเข้ามา มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแต่โดยรวมแล้วคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยเคียงข้างจากนี้ไปค่ะ จากนี้ไปนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ มีคนช่วยเหลือก็จริง แต่โดยรวมแล้วกุมก็คือกลุ่ม คุณจะเหนื่อยคนเดียวบ่อยครั้งนะคะ บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ ที่คุณนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวคนเดียว ไม่มีใครช่วย เพราะว่าสิ่งที่คุณทำบังคับให้คุณนั้นจะต้องทำเองทุกอย่างนะคะ จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยจากนี้ไปเป็นระยะระยะเลยนะคะจากนี้ไปอยากจะบอกว่าอย่าไว้ใจใครให้มากเกินไป อย่าเชื่อในสิ่งที่มีคนมาบอกในทันที เขาจะไม่พูดความจริงทั้งหมดนะคะ ให้ฟังหูไว้หู และที่สำคัญให้มีสติในการรับฟัง เขาอาจจะแต่งเติมเสริมเรื่อง ให้คุณเกลียดคนนั้น ยุให้คุณนั้นไม่พอใจคนนี้ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณนั้นมีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงกว่าเขา เขาจะประจบสอพอคุณนั่นเองค่ะ และที่สำคัญไม่จำเป็น อย่าเล่าอะไรให้ใครฟังจากนี้ไปจะมีคนแทงข้างหลังนะคะ และเขาจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่คุณค่ะ ให้เดินทางสายกลางนะคะจากนี้ไป และระวังปากจะพูดจะใจเจรจาสิ่งใด ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากๆ ให้มีสติในการพูดนะคะ การเงินของคุณในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไป บางท่านบางอาชีพเงินของคุณนั้นจะเข้ามาดี แต่มีดวงที่จะนำเงินเก่าออกมาใช้ บางท่านนะคะอาจจะนำเงินเก่าไปต่อยอดก็เป็นไปได้หรือว่าลงทุนนำเงินเก่ามาลงทุนมันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะการเงินของคุณในช่วงนี้จะเป็นในลักษณะของเงินหมุนได้มาจ่ายไปแต่ว่าในบางคนนี่ก็จะพอมีเงินให้เก็บบ้างแต่ไม่มากนะคะแต่จะมี จากนี้ไปนะคะคุณนั้นจะมีให้จ่ายมีให้ใช้ทุกรายการที่คุณนั้นต้องการที่จะจ่ายที่จะใช้อย่างแน่นอนค่ะส่วนใหญ่แล้วรายจ่ายของคุณจะหมดไปกับบุคคลภายในบ้านนะคะและในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะคุณมีดวงจะได้ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างสมมุตินะคะหากคุณไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหม่ได้ที่ดินแปลงใหม่หรือบางท่าน ก็มีดวงที่จะให้คนเช่าบ้านเช่าที่เช่าคอนโดหรือว่าขายที่ได้ได้ซื้อที่ดินเพิ่มอย่างที่บอกนั่นล่ะค่ะช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์อยากให้คุณนั้นมีความคิดที่ เอ่อเป็นกลาง ใช่ไหมคะโอ้ไม่ใช่สิเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าในช่วงระยะเวลานี้ให้ชาวราศีกุมภ์ระมัดระวังความคิดของตัวเองอย่าคิดมากนะคะให้ปล่อยวางเดินทางสายกลางค่ะอะไรที่ตัดได้ก็ควรตัดออกไปบ้างอย่าสะสมมาไว้ที่คุณเพียงคนเดียวแบ่งเบาภาระที่คุณมีไปให้คนอื่นที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจนั้นเขาได้รับรู้บ้างนะคะถึงคุณจะไม่สามารถเล่าอะไรให้ใครฟังได้ในช่วงระยะเวลานี้แต่คุณจะมีหนึ่งคนที่คุณนั้นไว้ใจเขาได้ทุกอย่างคุณลองดูนะคะว่าใครที่รักคุณและหวังดีต่อคุณค่ะเอาใจช่วยนะคะชาวราศีกุมภ์จากนี้ไปให้คุณมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหากมีเสียงดังป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแทรกเข้ามาบ้างก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ